ก็สวัสดีแฟนเพจบ้านสวนธนาคารดินนะทุกคน นี่เราก็จะมาขุดไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3เนาะอันนี้เป็นกอเบอร์3นะทุกคนนะมาดูมาดู ไม่ค่อยได้มารีวิวทุกคนอันนี้คือ เรามาให้น้ำไว้เนาะแต่ว่ามันอยู่ไกลนะทางเข้าก็คือแปลงนี้ไม่ได้อยู่ใกล้สวนเนาะไม่ได้อยู่ใกล้บ้าน มาให้น้ำไว้แต่ว่า พื้นก็ยัง เนี่ยพอให้ปุ๊บมันแห้งมากไม่ได้กบโคนใช่ไหม เนี่ยแต่ว่ามันก็จะสามารถดึงเงาขึ้นไปได้เนาะดึงขุดดึงขึ้นไปได้ไหมเนี่ยเบอร์3ก็ต้นก็ไม่ได้พูดถึงว่าถ้าใหญ่เต็มฟอร์มเนาะต้นก็ไม่ได้เล็กมากนะเพื่อนเห็นไหม แต่อันนี้คือเราไม่ได้ทำหน่อนะ มาดู เนี่ยต้นก็ใหญ่ได้อยู่นะ ต้นก็ใหญ่ได้อยู่นะแต่แขนงเขาจะไม่มีรากอากาศเนาะ ถ้าเป็นเบอร์9ปุ๊บถ้าเขามีกิ่งอย่างเงี้ยเบอร์9อ่ะเขาจะมีรากอากาศนั่นเพื่อนนะ เนี่ยแต่อันนี้เป็นไผ่เบอร์3ถึงกิ่งจะใหญ่แค่ไหนก็จะไม่มีรากอากาศนี่ประมาณนี้นี่ต้นก็ใหญ่อยู่เนาะ นี่คือฟอร์มแบบต้นที่ใหญ่สุดอะประมาณนี้ที่เราเล่าให้ฟังอะแหละ ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเปิดแปลงนี้แหละเป็นแปลงใหม่เนาะเขาจะขุด จะเริ่มขุดแปลงนี้แหละนี่อ้าวเห็นไหมเห็นทรงกอเนาะ อ่ะถอยไปดูหน่อย นี่ก็สูงอยู่นะ สูงใหญ่อยู่นะ ถ้าสางทำกอนี้ก็จะได้ขนาดหน่อที่ ประมาณ6 ถึง 10เนาะถ้าเป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะคนจะเป็นขนาด6 ถึง 10หน่อ ต่อ1กิโลนะเพื่อนนะ สามารถทานสดได้จริงหลายคนว่าจริงเหรอกินสดได้จริงเหรอไม่มีไซยาไนด์เหรอก็คือเขาผ่านการวิจัยมาแล้วนะเพื่อนนะ แต่ ของเรานี่คือเราเอาไว้ขุดต้นพันธุ์เนาะเราก็เลยไม่ได้สางกอมันก็เลยลักษณะแบบกอแบบนี้ ให้ดูนี่นี่แหละคือกอไผ่บงหวานนะทุกคนส่วนกอที่เราสางเราก็พาเพื่อนดูแล้วเนาะนะประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะเริ่ม ขุดแปลงใหม่อันนี้เป็นแปลงใหม่ก็เลยพามาดูก่อนแล้วก็ถ่ายให้เพื่อนดูก่อนคร่าวๆนะ วันนี้ถ้าใครสนใจก็สอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้นะเพื่อนนะสำหรับไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3เนาะชุด5ต้น450 บาทรวมค่าส่งนะ นี่ ก็ไม่ได้ถือว่าเล็กมาก นะ อ่ะโอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวเริ่มขุดกันเลย ประมาณนี้นะทุกคนนี่ ไม่อยากให้แบบว่าตกหลุมพรางนะเอาย้ำกันอีกทีนี่ ต้นเบอร์3ที่แบบเราเลี้ยงแล้วแบบถ้าเราสางกอดีๆแบบหน่อที่ออกนอกกอมันก็จะทำให้ขนาดหน่อที่แบบใหญ่ขึ้นบางทีต้นเท่านี้ คนเอามาหลอกขายเป็นเบอร์9ทุกคน จริงๆมันไม่ใช่นะเป็นเบอร์3ดูแบบนี้เด้อนี่ ถ้าได้มีโอกาสไปดูกอ นี่แขนงจะไม่มีรากอากาศนะเพื่อนย้ำอีกทีนี่แต่ว่ากินสดได้รสชาติเหมือนกันทุกคนแต่ถ้าเป็นเบอร์9แท้น่ะแขนงอย่างเงี้ยถ้าออกมาอย่างเงี้ยคือมีรากอากาศเลยนะ สามารถตอนได้ แต่ถ้าเบอร์อื่นเบอร์2เบอร์3อาจจะไม่สามารถตอนได้นะย้ำกันอีกทีเด้อ อย่าเชื่อมิจฉาชีพนั้นเพื่อนนะ